สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ พบกับเกมที่ทุกคนรอคอย ORDER 13 นะฮะ เกมที่เราจะต้องไปดูแลโกดังสินค้า สุดหลอน พอลูกค้าเราจะสั่งของออนไลน์เราก็ต้องวิ่งออกไปหาของในโกดังที่มีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้น่ากลัวมากๆเลยครั้งที่แล้วตอนเล่น demo เนี่ย เล่นแบบโง่ๆด้วยนะ เล่นแบบไม่ซื้อของออนไลน์มาช่วยเลยอ่ะอาหารแมวก็ไม่ซื้อด้วย แต่ตัวเต็มรู้แล้วว่าซื้อได้จากคอมพิวเตอร์เดี๋ยววันนี้ซื้อให้แล้วตัวเกมเต็มครับปรับแบบแมวที่คุณต้องการคุณจะเลี้ยงแมวพันธุ์ไหนตั้งชื่อแมวได้ด้วย ผมเนี่ยตั้งชื่อว่าขนมถ้วยอุ้ยนี่แมวจรเหรอนี่เหมือนมีแผลเลยอ๋อเลี้ยงแมวสีขาวให้มันเหมือนในถ้วยให้มากที่สุดเป็นหมาในคราบแมวถ้าพร้อมแล้วนี่ตาสองสีด้วยเริ่มต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ Developer ที่ส่งเกมมาให้พี่นัทเล่นก่อนใครเลยนะแต่ว่าถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่ก็คือพี่ปล่อยวันที่10วันที่เกมขายนั่นแหละแต่พี่เล่นก่อนเลยนะใครดูไลฟ์สดอยู่ก็จะรู้ว่าเล่นตั้งแต่วันที่6แล้วถือว่าเป็น Exclusive ของช่องนัทปิ่นโตที่ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูว่าตัวเกมเต็มเขาเติมอะไรมาให้บ้างวันที่1เราต้องการเงิน75ดอล เราต้องทำยอดได้ถึงจำได้ไหมว่าเล่นยังไงวะโอเคอันดับแรกขอต้อนรับเข้าสู่วันแรกที่ Jolly Box บริษัทของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทแพ็คของออนไลน์นะอย่าลืมดูโปสเตอร์คำแนะนำก่อนเริ่มด้วย1 Print Order 2 ไปเอามา3 มาแพ็ค4 ส่งแค่นั้นแหละง่ายๆโอเคกดคลิกซ้ายเพื่อใช้ login เรามีเงินอยู่20 บาทเราซื้ออะไรได้ไฟฉายควร ซื้อปุ๊บมาปั๊บส่งเร็วเวอร์ได้มาแล้วไฟฉายแล้วอาหารแมวล่ะ เขามีอาหารแมวปะผมไม่เห็นอาหารแมวนะมีใบ cer ลงชั้นใต้ดินด้วยนะครับเนี่ยนี่แปลว่ามีหลายโซนมากๆนะนี่ไงอาหารแมว20เหมือนกันทำไมกูไม่ซื้ออาหารแมววะกูซื้อไฟฉายก่อนนะไฟฉายมันต้องใช้อ่ะ print order ดีกว่าออเดอร์แรกมาแล้ว มาแปะ print order อีก ทำทีละอัน WH 0105ไอ้เหี้ยจำยากกันเนี่ย WH 010531 WH 0105 WS 3อะไรนะ WS 0105 WH คือตรงไหน เออว่ะ WH 0105มันมีแต่ A ถึง Z ไม่ใช่วะทำไมมี WH ด้วยวะ อ๋อนี่ไง WHT 1 W 0105คือนี้ปะ กดสิวะ ไม่ใช่เหรอ มันมี WHA WHB WSS อะไรด้วยวะเนี่ย WHQ เอ้า อุ้ยนี่ไง บังเอิญวิ่งมาเจอ มันเรียงไงวะไม่เข้าใจอ่ะ เสียงอะไรวะ มาแล้วทุกคนอย่างรวดเร็วโอ้ยมีวิ่งแล้วเหนื่อยเลยครับรอบนี้ stamina คือหลอดข้างบนหัวเรานะผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าผมลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว อึ๊บ ใช่ไหมนะ โอเค ต้องย้ายหน้านะครับ เพราะว่าคุณจะไม่เห็นว่าแบบอาหารแมวมันเหลือเท่าไหร่นี่ มีเลือดแมวอยู่ข้างล่าง ทำไมมันมี WH อะไรด้วยวะ WHM M103 WHM 103 WHM 103 WHM 1 M103 ตัว L ด้านบน เฮ้ย โชคดีที่กูเป็นคนที่ทำได้เร็วมาก ยอดเยี่ยม มีประสบการณ์ ต่อไป T102 จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเค T102 จึ๊กจึ๊กจึ๊ก A B C D F G H I J K L T 1จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ยังไงนะลืมแล้วอะจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก เฮียเกือบลืม ฮะเสียงอะไรวะ ตัวอะไรวะน่ะ วิ่งได้น้อยมากเลยอะเหนื่อยแท้ มันเหนื่อยเร็วมากเลยอะ ใส่ให้เต็มใส่ให้เต็ม อย่างรวดเร็วอุ้ย ทำให้เหมือนมือโปรเขาทำกัน เหมียว อดทนนะลูกขนมถ้วย โอ้โห D104 แม่งยากนะเว้ยจำ pattern แล้วต้องจำอันนี้ด้วยเวลาเล่นเอ็มจะมึนๆหน่อย ผมพยายามจำภาพอยู่ D104 นี่ไงกูลืมภาพไปแล้ว โอเคเฮีย เสียงอะไรอ่ะ มีของที่ซื้อแล้ววิ่งเร็วปะวะไอ้เหี้ยหัวใจสีดำใครนะที่สั่งหัวใจสีดำ อัดโฟมให้แน่น เป็นไงผลจากการเล่น demo คล่องมาก กูว่ากูได้เงินเกินแล้วนะ ยังไม่จบอีกเหรอ complete quota แล้วก็ไปนอน ก็ได้เลยนี่ก็นอนได้แล้วป่ะ ยังหรอ นายจะเอากี่อันนะ G104 L กลางขวา G104 บนซ้ายกลางขวา บนซ้ายกลางขวาสเก็ตบอร์ดว่ะ มีคนอยากเล่นสเก็ตบอร์ดว่ะ พี่นัทลืมใบปะหน้าเหรอเมื่อกี้ก็ปะเอ้ย ไอ้เหี้ยใส่ดิ อ่ะ เอาละ งานหยาบแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ๋อพี่ไม่ได้ปะหน้าเลยนี่หว่าสักอันเลยนี่หว่า จ้า นั่นคือสาเหตุที่ฉันไม่ผ่านใช่ไหม <laughs> นี่เป็นไงล่ะผลจากการเล่น demo เป็นไงความเร็วมาเหนือทุกสิ่งกูเพิ่งมาปาดหน้าเอากล่องสุดท้ายคนดูอาจจะแบบพี่เมื่อไหร่พี่จะรู้ตัวพี่รู้ตัวแล้วไปนอนดีกว่าคืนแรกได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองเราสามารถทำเพิ่มได้นะตราบใดที่แมวมึงยังมีชีวิตอยู่ พอแล้ว ไม่แปะสติกเกอร์เลยโดนหักเงินยับยับ โอเค รู้สึกผิดไหมถามว่ารู้สึกผิดไหมไม่อาหารแมวก็ซื้อไว้บ้าง ซื้อไว้ก่อน แล้ว basement certification คืออะไรวะเราสามารถเข้าช่องชั้นใต้ดินได้ซึ่งจะมีของมูลค่าสูงขึ้นในการสั่งออเดอร์ด้วยอ๋อเหรอแล้วนี่อะไรชั้นวางป้าย3อันใช่ไหมอุ้ยดีนะ เอาของก่อนฮะ อาหารแมว เอ้ยยังไม่นอนวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเติมให้ เราต้องทำของที่อำนวยความสะดวกกับชีวิต แปะป้ายได้3อันแล้ว backpack นี่คืออ๋อเพิ่ม item ได้ชิ้นหนึ่งเหรออุ้ยดีจัง ซื้อหมดอะอะไรดีๆก็ซื้อหมด scan ticket เอ๊ะอ้าวกูซื้อสแกนเนอร์เหรออ้าวกูไม่ได้ซื้อ backpack เหรออ้าวกูซื้อสแกนเนอร์เหรออ๋อแต่ก็ดีนะการซื้ออันนี้มันจะทำให้เราสแกนแล้วจำลายได้ใช่ไหมล่ะโอเคถือว่าดีงามไป เฮ้ยดี ไปเลย D202 ว่าแต่ไฟฉายกูไปไหนแล้ววะ D2 ว่ะ D2 คือแถวยาวนี่ มึงแล้วไฟฉายไปไหนอะ ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยพอไม่มีไฟฉาย ก็ถูกอันนี้ มันไม่เปิดวะ ฮะ D202 เสียงตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย ทำไมไม่เปิดให้ผมอ่ะ ชิบหายแล้ว นั่นไงตัวอะไรอ่ะ ไฟฉายก็ไม่มีเฮีย สลับสี อ๋อ เหรอ โอ้ my god กลับมาให้ข้าวแมวกันเลยเฮียชีวิต ต้องให้ตรงไหนวะเนี่ย คือกูถือไปได้อย่างเดียวเหรอ โอ้โห ยังไงนะ โอเค ไฟฉายดีกว่าปะเอาจริง ตัวเฮียอะไรกันเนี่ย ผมลืมหมดแล้วทุกคนในหัวผมว่าต้องกดอะไร เอานี่3ไหมล่ะ เสียงเฮียอะไรอ่ะ แมวกูตายแน่ทรงนี้ใครก็ได้ฝากเลี้ยงไอ้ถ้วยต่อด้วย น่ากลัวไปบ้า ผมไม่ลืมแปะแล้วครับผม ขออันง่ายๆหน่อยได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ย V202 V202 โอเค V เลยนะ ไกลจังเลยอ่ะ จำอันนี้จำง่ายสุดแล้วอ่ะ อยากได้ไอ้นั่นจังเลยอ่ะ เสียงเหี้ยอะไรวะ อยากได้แบ็คแพ็ค ไว้ใส่ของ2ชิ้นจังเลยอ่ะ เสียงอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ไม่รู้ แมวฉัน เสียเวลากับกล่องแรกไปโคตรเยอะ โควต้า85เว้ย อีกแค่กล่องเดียว A B C D F G H I J J โอ้โหจำยากแท้ J 205ฮะ ฮะ เสียงอะไรวะ กูลืมหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ย สติหลุดแล้วเนี่ย แค่เสียงมากูนั่นมันอยู่นั่น เดี๋ยวไปแถว2ก่อน โอ้ มีเลือด มีอะไรอีก J 0 7ฮะ อะไรวะลืม อะไรอะ เสียงอะไรอะ แมวจะตายเหรอ อดทนไว้ก่อนลูก อดทนเพื่อพ่อนะ พ่อจะไปถึงทางเข้าลูก โอ้ยเสียงก็อยู่ข้างๆเนาะ อย่าตายอะลูก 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 คือถ้าเราเข้ามาในห้องแล้วเลือดจะไม่ลดนะครับแมวอะ กูได้โควต้าแล้ว นอนเถอะ เกม ยากนะเนี่ย แล้วมันเสียวอ่ะลุ้นโคตร วันที่3แล้ว โอ้ยเอ้ย ลูกพ่อไหวไหมลูกลูกไหวไหมพ่อไม่ไหวแล้วลูกมันจำยากเว้ยคือถ้าเจออันง่ายอย่างเงี้ยเราจะจำได้แต่ถ้าเจอ pattern ที่มันต้องแบบไขว้ 2-3 จุดอย่างเงี้ย1คุณต้องจำแถว2คุณต้องจำ pattern 3คุณต้องระแวงผีสติแตกจ้ามึงไม่ต้องแบบถือของได้2ชิ้นหรอกสแกนเนอร์อัปเกรดคืออะไรสแกนได้3ตัวอุ้ยดีว่ะไอ้เหี้ยแต่อยากจังหวะนี้คืออยากได้นี่เว้ยนี่ไงถือสแกนเนอร์กับ flashlight ได้ ต้องการสิ่งนี้แหละกูได้ถือไป2อย่างไอ้เวน แล้วทีนี้ยังไงต่อ Extra เฮ้ย เงินเหลือ50 backpack จะซื้อของได้แต่ว่าถ้าอย่างนั้นต้องอัปเกรดสแกนเนอร์ให้ได้ก่อนครับ ซื้อ backpack ก่อน แล้วเดี๋ยวจะหาตังค์มาอัปเกรดสแกนเนอร์วันนี้เราต้องได้เงินเท่าไหร่นะ105 บาท โอเค ผมจะไปที่ N302 ก่อนว่าผมถืออันนี้ในมือผมจำได้อยู่ N302 โอเค N302 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแวะขากลับ เสียงใกล้มากเลยอ่ะ เชี่ยทำยังไงกับผีคือห้ามเข้าใกล้เลยเหรอ เฮีย แล้วแถวมันเริ่มไปไกลขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเริ่มไป A3 แบบแถวหลังๆอ่ะกลัวรองเท้าก่อนดีไหมเนี่ย เอาเหมือนเดิมก่อนนะ สแกนอันนี้ดิสแกนไป A B C D F G H A B C D F G H I J K S กับ สแกนอันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเราไป A302 กัน มา คือยังไงวะห้ามวิ่งห้ามเปิดไฟอย่างเงี้ยเหรอ ไม่วิ่งก็ช้าเดี๋ยวแมวตายอีก วิ่งเลนนอกสุดน่าจะง่ายสุด อ้าวแล้ว A302 มันรูปอะไรนะลืมแล้วอะ แม่งมีรถขวางด้วยไม่ให้เข้า ไม่ใช่เหรอ รูปอะไรนะ ไอ้เหี้ยรูปอะไรวะ เอา เฮ้ยรูปอะไรอะลืมอ่ะลืมอ่ะกูเริ่มใหม่ได้ป่ะ ไอ้เอ้ยเอาใหม่ขอใหม่คือผมต้องบอกคุณเลยนะก็จำได้ว่ามันเป็นตัว L ไม่ใช่เหรอวะสักอันหนึ่งอะสมองพังสมองพังอ่ะผมจะสแกนอันนี้ไปแล้วผมจะจำมันนั้น A B C D F G H I J K H I J H กับ J ใกล้กันกว่า อ่ะมา เราไปที่ J303 นะครับ ไปที่ J303 เป็นตัวมุมใช่ไหมมุม1 1568โอเค จำเป็นตัวเลขน่าจะง่ายกว่า1568 J303 1568เชี่ย1568 H306 A B C D G H 306 1267ฮะ ประตูอยู่ข้างหน้าแล้วลูก แม่งโกดังแม่งมีแต่เลือดเต็มไปหมดเลยเฮีย กลับมาแล้วถ้วย สมองใครซื้อวะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคลูกวันนี้เรามาดีลูก หิวไหมหิวไหม หิวอดทนนะไป L ก่อน เพราะมันแถว5เหมือนกัน1 1 4 5 8ไม่ใช่1568 L 305 1568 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 L เสียง แย่ๆนี่มัน เอ๊ะ ออกมาอยู่ทางนู้น1568ต่อไป มุดไม่ได้เหรอ F3 2359กูมุดยับยับเลย กูออกขวาสุดเลย ต้องมุดให้เก่งเกมนี้เฮียวิ่งตามซอยไม่ดีครับกลับมาแล้วครับ ถ้วยพ่อกลับมาแล้วลูก พ่อทำงานเสี่ยงตายเพื่อหนูนะมือโปร142แล้วอยากได้อีกสักกล่องว่ะ เพราะว่าเราอยากซื้อของดีๆอ่ะคนโลภไม่ตายดีนะรู้ป่ะ P302 สี่เหลี่ยมบน P3 นั่นตัวเฮียอะไรเนี่ย ตัวเฮียอะไรวะ มันไกลจังเลยเนี่ย ไม่น่าดีแล้วว่ะ ฮะ แมวจะตาย กลับเลยแล้วกัน ทางอยู่ข้างหน้านั่นเองเร็ว เหมียวรอก่อน ถ้วยรอพ่อก่อนอย่าจากพ่อไปกล่องเดียวพอพ่อทำได้แค่นี้จริง ใครสั่งพัดลมวะ ไอ้เหี้ยงงปุ่ม ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ย มาสิวะ176แล้วครับ แน่นอนเลยฉันต้องซื้อของ สแกนเนอร์อัปเกรดครับเพื่อให้เราสแกนได้2อันจะได้ไม่ต้องจำให้ปวดหัว ไม่ซื้อเหรอ เอ๊ะ ถ้ากูซื้อ อ๋อแต่ได้โควต้าแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ นอน ถึงโควต้าแล้วนี่ขนต้อง5ชิ้น เย้ อ๋อเราต้องซื้อของตอนนี้แต่ว่าระหว่างการเปิดชั้นใหม่นี่ running shoe ครับอึดขึ้นวิ่งดีขึ้นอุ้ยอยากได้หมดเลยอยากได้หมดเลยจริงๆสแกนเนอร์กูก็อยากได้รองเท้ากูก็อยากได้แล้วมันก็จะมีเรื่องของแบบของเล่นแมวอะไรด้วยนะเพิ่มความสุขแมว40หรอพวกนี้คือเหมือนแบบเติมถาวรปะก็เป็นไปได้นะครับทำให้หลอดมันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดีนะครับเดี๋ยวลองลงทุนซื้อสักอันหนึ่ง ของเล่นหนู ไว้ไหนอ่ะนี่ ไงเป็น330แล้วถ้าแมวมีความสุขเจ้าของก็มีความสุขโอเค อ่ะแต่นี่เป็นแค่คลิปแรกนะบอกไว้ก่อนนี่เล่นคลิปแรกเกมนี้มันไปได้เรื่อยๆแล้วดูท่าจะยาวด้วยเพราะว่าไม่รู้มันจะไปจบที่วันที่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีชั้นล่างๆชั้นใต้ดินมี HR ด้วย HR คือโซนไหนผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ายังไงต้องเกิน10วันอ่ะถ้าเล่นวันแรกคลิปแรกเอาไป3วันให้เห็นกันว่าเกมเต็มเป็นยังไงสะพรึงแค่ไหนซึ่งบอกเลยว่า น่ากลัวเล่นแล้วกดดัน แต่พอเราเปลี่ยนวิธีการจำมาจำเป็นตัวเลขก็จำง่ายขึ้นตอนแรกพยายามจำเป็นแบบเตอร์ติสจำยาก แต่พอจำเป็นเลขโอเค เริ่มเข้ามือเดี๋ยวถ้าเราอัปเกรดของขึ้นมาอีกก็อยู่ที่การเอาตัวรอดแล้วว่าจะหลบผีได้นานแค่ไหน แต่ผมว่าเดี๋ยวหลังๆ มันจะไม่ได้มีผีแค่ตัวเดียวมันจะมีตัวอื่นด้วย เพราะฉะนั้นรอชมให้ดีกับ Order 13 นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า ใครจะสั่งอะไรก็กดออเดอร์เข้ามานะจ๊ะ เดี๋ยวพี่รอสแกน QR ให้ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ